คะ ส่วนการแข่งขันกอล์ฟเอเชียนทัวร์ภูเก็ตซีรีส์ สองพันยี่สิบเอ็ด รายการลากูน่าภูเก็ตแชมเปี้ยนชิพนะคะ ก็ในรอบสุดท้ายโปเพชรค่ะพัชรคงวัดใหม่นักกอล์ฟไฟ ยี่สิบสอง ปีจากสงขลาทำสกอร์อีเวนต์พาร์ เจ็ดสิบ จากผลงาน สี่ เบอร์ดี้ สี่ โบกี้ ส่งผลให้มีสกอร์รวม สิบ อันเดอร์พาร์ สองร้อยเจ็ดสิบ เอาชนะโปรมะพร้าวพานุพลพิทยรัตน์ เด่นวิทย์เดวิดบริบูรณ์ทรัพย์นะคะแล้วก็คิมไบโอจากเกาหลีใต้ที่ได้อันดับสองร่วมไปเพียงหนึ่งสโตรก ด้านโปเพชรสดมแก้วกาญจนาและกอล์ฟจากนราธิวาสนะคะทำสกอร์รวม แปด อันเดอร์พาร์ สองร้อยเจ็ดสิบสอง คว้าอันดับที่ห้าร่วมกับคิมฮงเต็กจากเกาหลีใต้ค่ะ เราไปดูอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจนะคะการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ Tour of Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด stage ที่ห้าก็เริ่มเปิดตัวจากสนามกีฬาเทศบาลนครตรังสองทุ่งแจ้งจังหวัดตรังนะคะไปเข้าเส้นชัยที่หน้าสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดหกศูนย์ กิโลเมตรด้วยกัน ผลการแข่งขันปรากฏว่าแชมป์ประจำ stage ที่ห้าได้แก่ลูคัสคลาสเตนเซนซึ่งก็เป็นนักปั่นชาวเยอรมนีจากทีมไบเอทนะคะทำเวลา สาม ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาที ห้าสิบเอ็ด วินาทีทำให้ตำแหน่งผู้นำเวลารวมเนี่ยกลับมาเป็นของเขาอีกรอบหนึ่ง ลูคัสคลาสเตนเซนนะคะเวลารวมของเขาได้ สิบแปด ชั่วโมง สามสิบสี่ นาที ศูนย์ จุดศูนย์ห้า วินาทีนะคะได้ครองเสื้อเหลือง ส่วนทางด้านสราวุฒิสิริรณชัยนะคะจากทีม Thailand Continental Cycling หล่นมาอันดับที่สองค่ะเวลารวมนะคะ ก็ สิบแปด ชั่วโมง สามสิบสี่ นาที จุดศูนย์ห้า วินาทีชั่วโมงเท่ากันนะคะคุณผู้ฟัง ส่วนในการกอล์ฟขอย้อนกลับมาอีกกอล์ฟอีกหนึ่งรายการที่ลำพูนนิดนึงนะคะกับการแข่งขันรายการสิงห์ เอส เอ ที เชียงใหม่แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะชิงเงินรางวัลรวม สอง ล้านบาทที่สนามอัลไพน์กอล์ฟรีสอร์ทเชียงใหม่ ระยะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หลาพา เจ็ดสิบสอง จังหวัดลำพูน ในรอบสุดท้ายของการแข่งขันณัฐพงษ์พุทธาค่ะ นักกอล์ฟวัย สามสิบสี่ ปีจากขอนแก่นซึ่งออกสตาร์ทด้วยการตามหลังผู้นำหนึ่งสโตรกแม้จะพลาดเสียสองโบกี้ในหกหลุมแรกนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นก็แก้ตัวด้วยการเก็บหนึ่งอีเกิลห้าเบอร์ดี้โดยเฉพาะช็อต approach ระยะหนึ่งร้อยหลาที่หลุมสุดท้ายก่อนที่เจ้าตัวจะขึ้นมาเก็บเบอร์ดี้ระยะสามฟุตแล้วก็จบรอบสุดท้ายที่ห้าอันเดอร์พาร์หกสิบเจ็ดรวมสามวัน สิบสอง อันเดอร์พาร์สองร้อยสี่นะคะเฉือนชนะภัทรพลขันธชาผู้นำนะคะหลังผ่านไปสามสิบ ผ่านไปสามสิบหกหลุมที่เก็บเพิ่มสามอันเดอร์พาร์หกสิบเก้าเพียงสโตรกเดียวรับเงินรางวัลไปครอง สองแสนสี่หมื่น บาทด้วยกัน แต่ว่าอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจกับกีฬาต้องบอกว่านี่เลยนะคะก็เป็นการแข่งขันแบดมินตันคุณผู้ฟังโอ้โหต้องบอกว่าแฟนกีฬาชาวไทยเนี่ยก็ยิ้มแก้มแทบปริเลยทีเดียวนะคะ การแข่งขันแบดมินตันรายการ เอช เอส บี ซี บี ดับเบิลยู เอฟ World Tour Final สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เกาะบาหลีนะคะคุณผู้ฟัง ก็ เป็นการแข่งขันของประเภทคู่ผสมบาสเดชาพลโพวรานุเคราะห์กับปอป้อซับซรีแต้รัตนชัยคู่มือสองของโลกก็ผ่านเข้าชิงชนะเลิศพบกับยุตะวาตานาเบ้แล้วก็อาริสะฮิกาชิโนะนะคะมือสี่ของโลกจากญี่ปุ่นผลการแข่งขันปรากฏว่าคู่ผสมของไทยยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตบเอาชนะคู่ผสมญี่ปุ่นไปแบบสนุกค่ะสองต่อศูนย์เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ส่งผลให้บาสและปอป้อคว้าแชมป์สี่รายการติดต่อกันแล้วก็เป็นแชมป์ที่เจ็ดของทั้งคู่ในปีนี้ด้วย ในขณะเดียวกันขวัญใจของดิฉันนะคะกุลวุฒิวิทิสารค่ะได้รองแชมป์นะคะซึ่ง น้องวิวกุลวุฒิวิทิสารมืออันดับที่สามสิบสองของโลกแพ้กับวิกเตอร์อาเซนเซนมือหนึ่งของโลกชาวเดนมาร์กแล้วเขาก็มีดีกรีเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ญี่ปุ่นนะคะด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสอง เกม สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด และก็ แปดต่อยี่สิบเอ็ด วิกเตอร์เซนเซนค่ะคว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยแรกรับเงินรางวัลไป สี่ล้านแปดหมื่น บาทในขณะเดียวกันกุลวุฒิวิทิสารได้รองแชมป์นะคะรับเงินรางวัล สองล้านสี่หมื่น บาทด้วยกัน คุณผู้ฟังคะเดี๋ยวต่อน้อยเนี่ยขออนุญาตอีกรอบหนึ่งกันละกันขอไปดูภาพรวมของ นักกีฬานะคะการแข่งขันเอเชียนยูธพาราเกมครั้งที่สี่นะคะที่กรุงมะนิลาที่บาเรนนะคะคือมีการแข่งขันเก้าชนิดกีฬาด้วยกันมีสี่สิบห้าชาติในเอเชียส่งนักกีฬาคนพิการรุ่นเยาวชนเข้าชิงชัยไทยเนี่ยมีโควต้าไปแข่งขันทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเจ็ดคนจากเก้าชนิดกีฬานะคะมีกรีฑามีว่ายน้ำแบดมินตันเทเบิลเทนนิสยกน้ำหนักเทควันโดวีลแชร์บาสเกตบอลโกบอลแล้วก็บ็อกเซียซึ่งในช่วงค่ำของวันสี่วันที่สี่นะคะซึ่งไม่รวมกับทางด้านของน้องฟ้านะคุณผู้ฟังที่ต่อรายงานไปก่อนหน้านี้คือช่วงค่ำของวันที่สี่เนี่ย นักกีฬาไทยยังคงเดินหน้ากวาดเหรียญทองเป็นกอบเป็นกำนะล่าสุดคว้าไปถึงสิบเก้าเหรียญทองสิบห้าเหรียญเงินและแปดเหรียญทองแดงเริ่มจากน้องฟิลอธิวัฒน์แพงเหนือคุณผู้ฟังจำได้ไหมน้องฟิลนี่แหละนักวีลแชร์เรซซิ่งหนุ่มวัยสิบเก้าปีเจ้าของเหรียญทองวีลแชร์เรซซิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายคลาส ที ห้าสิบสี่ กีฬาพาราลิมปิกเกมที่โตเกียวก็ยังคงรักษามาตรฐานยอดเยี่ยม นะซิ่งวีลแชร์วีลแชร์คู่ใจทะยานเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกทำเวลา สิบสี่จุดศูนย์แปด วินาที คว้าเหรียญทองไปครองนะคะส่วนเหรียญเงินเนี่ย อันดับที่สองเป็นของนักกีฬาจากบาเรนและอันดับที่สาม เป็นของดำรงศักดิ์อินกองของไทยอีกหนึ่งคนนะคะในขณะที่ทีมกรีฑาไทยก็ยังทำผลงานได้อย่างสุดยอดคว้าอีกสามเหรียญทองจากวิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรหญิงคลาสทียี่สิบน้องเกตอรวรรณไกรสิงห์คว้าเหรียญทองทำสถิตินะคะ ห้าจุดสี่หกจุดสี่หก นาทีส่วนเหรียญเงินเป็นของนักกีฬาจากอิหร่านและก็เหรียญทองแดงเป็นของอันยองจองจากเกาหลีใต้ ส่วนอีกหนึ่งรายการคือวิ่ง สี่ร้อย เมตรชายคลาสทียี่สิบณัฐพลแก้วมณีหนุ่มไทยนะคะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกค่ะด้วยเวลา ห้าสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ วินาทีคว้าเหรียญทองไปครองส่วนเหรียญเงินเป็นของนักกีฬาจากฟิลิปปินส์แล้วก็เหรียญทองแดงเป็นของมุนยองซิกนะคะจากเกาหลีใต้ คว้างจากไปดูขว้างจักรหญิงตาบอดนะคะคลาสทีสิบสองสุภัทราอินเขาย้อยนะคะคว้าเหรียญทองไปครองเหรียญเงินเป็นของอุซเบกิสและเหรียญทองแดงเป็นของคูบาโรคากิโมวาจากอุซเบกิสถาน นอกจากนี้ทีมกรีฑาไทยก็ยังคว้าทองเพิ่มได้อีกจากรายการผลงานของภาคภูมิรอดเขียวในการแข่งขันทุ่มน้ำหนักคลาส เอฟ ยี่สิบ นะคะซึ่งก็ทำสถิติ สิบสองจุดศูนย์เจ็ด เมตรด้วยกัน ไปดูแบดมินตันกันบ้างนะคะในประเภทคู่ผสม เอช เอส หก ณัฐพงษ์มีชัยจับคู่กับวูยู่เหยินจากไต้หวันชนะ ดิตยาวาดิรัตคูรานีและก็นิทายาซีซูมาตรีจากอินเดียไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ คว้าเหรียญทองไปครองบ็อกเซียนะคะประเภทบุคคลทีมโยนลูกนิ่มไทยเปิดฟอร์มกวาดห้าเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินสองเหรียญทองแดงเหรียญทองได้มาจากประเภทชายคลาสทีหนึ่งณัฐวุฒิดีมากประเภทหญิงคลาสหนึ่งนะคะสัตตนันท์พรหมศิริแล้วก็ประเภทชายคลาสสองภาคภูมิลินชุมประเภทหญิงคลาสสามระดามณีกล้าหาญและก็ประเภทหญิงคลาสสี่ชาลิสาเขียวจันทรานอกจากนี้ทีมบ็อกเซียไทยก็ยังคว้าได้อีกหนึ่งเหรียญเงินจากประเภทชายคลาสสี่พงศกรเล็กทองแดงและอีกสองเหรียญทองแดงจากประเภทชายคลาสสี่สุภโชคขวัญโภคแล้วก็ขออภัยค่ะสุภโชคขวัญโภคแล้วก็ประเภทหญิงคลาสสามจุธามาศรัตนา ด้านกีฬาว่ายน้ำบ้างนะคะคว้าเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญทองสองเหรียญเงินแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงโดยเหรียญทองได้จากน้อยมีเมตตานะคะประเภทกบหนึ่งร้อยเมตรชาย คลาส เอ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ทำเวลา ศูนย์หนึ่งจุดสามศูนย์ นาทีค่ะนี่ก็เป็นผลการแข่งขันกีฬานะคะเป็นการแข่งขัน Asian Youth Para Game นะคะซึ่งแข่งขันวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้าย สองถึงหก ธันวาคมที่กรุงมานามาราชอาณาจักรบาเรนนะคะคุณผู้ฟังนักกีฬาไทยนะก็ได้โควต้าหนึ่งร้อยเจ็ดคน สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยต่อไปไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาปกติหรือว่านักกีฬาพาราลิมปิกนะคะหรือว่านักกีฬาคนพิการก็ตามนะคะ ไปดูทางด้านของ เอ่อการแข่งขัน กีฬาอื่นๆกันสักนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ฟัง ไปดูต่างประเทศกันนิดหนึ่ง บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของอังกฤษค่ะเขาปรับราคาให้ลิเวอร์พูลแซงเชลซีขึ้นมาเป็นเต็งสองที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เป็นที่เรียบร้อยนะคะหลังจากที่สิงห์บลูพลาดท่าออกไปแพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด สองประตูต่อสาม เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังจากเชลซีแพ้ก็ทำให้ตกจากตำแหน่งจ่าฝูงของลีกทันทีนะคะหลังจากแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปชนะวัตฟอร์ด สามประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ลิเวอร์พูลออกไปเฉือนชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ค่ะเรือใบสีฟ้าขึ้นไปนำที่ สามสิบห้า คะแนนนำหงแดงหนึ่งแต้มและสิงห์บลูสองแต้มอ่ะคุณผู้ฟังใครที่เป็นแฟนหงแดงลิเวอร์พูลก็ยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนทางด้านศศลักษณ์ไหประโคนนะคะ แบ็กซ้ายชลบุกฮุนไดมอเตอร์ก็กลายเป็นนักเตะไทยคนที่สองในรอบ สามสิบหก ปีที่คว้าแชมป์เคลีกฟุตบอลอาชีพลีกสูงสุดของเกาหลีใต้มาครอง ต่อจากพี่ตุ๊กนะเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนหลังจบเกมที่ต้นสังกัดนั้นเปิดบ้านชนะเจจูยูไนเต็ด สองประตูต่อศูนย์ ในนัดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด โดยนักเตะวัย ยี่สิบห้า ปีถูกชุนบกยืมตัวจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมด้วยสัญญา หก เดือน แต่ว่ามีปัญหาการบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็ทำให้ไม่มีชื่อช่วยทีมจนถึงปัจจุบัน แล้วก็จำเป็นต้องถอนตัวจากทีมชาติไทยชุดที่จะลุยศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ ด้วยนะคะคุณผู้ฟังอ่ะนั่นก็เป็นนักเตะไทยนะตอนไปทำข่าวที่เกาหลีเนี่ยนะเขาชื่นชมปิยพงษ์มากเขาเรียกปิยโป้งปิยโป้งนะคะเป็นที่ขวัญใจพี่พี่ตุ๊กเนี่ยเป็นขวัญใจของชาวเกาหลีนะคะคุณผู้ฟังเมื่อก่อนนี้นะคะ เอาละค่ะคุณผู้ฟังคะหมดเวลาแล้วเกาะกระแสกีฬาไทยค่ะเต่าน้อยอัจฉราเชิดชูลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เกาะกระแสกีฬาไทยกับกกทดำเนินรายการโดยทีมงาน FM เก้าสิบเก้า คุณกำลังฟัง FM เก้าสิบเก้า Activeradio คลื่นเมืองไทยแข็งแรง ออกอากาศสดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผลิตรายการโดยบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
ติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์สอง สองศูนย์หนึ่ง หกห้าห้าศูนย์
คุณกำลังฟัง FM เก้าสิบเก้า Activeradio คลื่นเมืองไทยแข็งแรง ออกอากาศสดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์สอง สองศูนย์หนึ่ง หกห้าห้าศูนย์